สวัสดีที่ฮานอยเช้าวันนี้นะครับ อยู่ที่ฮานอย วันนี้เราจะนั่งรถเที่ยว วันนี้จะนั่งรถเที่ยว
เจ้าว่าป้าก็สดเต้นเขาเห็นยอดได้หนิ
<laughs>
ถ่ายบ่สุด
เพื่อนเราขอยปวดหัว
ถ่ายบ่สุดไม่เห็นยอด
ทักทายสบายดี วันนี้พานางรถเที่ยวฮานอยเมืองฮานอยนะครับ
นั่นต้นมะพร้าวเหรอไม่ใช่
ไปครับ
ลำมันเป็นเหล็ก ลำมันเป็นเสาเหล็ก
มันมันมีอันยางบันไดลงชั้นล่างนำติ
บอครับ
บ่นั่นไงเขาย่างลงนั่น
เออแมนแมนแมน ไปบอสิพาไป
ใช่ครับ
<laughs> ก็บ่บอกแรกๆเนาะ
กลับมาว่าไง เขายังสร้างอีกเหรอ สร้างอีกเยอะต่อเติมยังไงครับ
วันนี้จะนั่งรถท็อปเที่ยวนะครับ เมืองใหม่ของฮานอยนะครับ อันนี้เราจะพามาเที่ยวขับรถเที่ยววันนี้นะครับ ตอนนี้เขาสร้างแบบยุโรปนะครับ ไปขึ้นรถ
เดี๋ยวเห็นอยู่บ่ได้ยอด
<laughs> ปีนี้อายุสวน
บ่ได้ยอดอันนั้น ฮะ เดี๋ยว ได้บ่
ตอนนี้กำลังนั่งอยู่ข้างลิงแสมนะจ๊ะ พี่สาวครับพี่สาว วันนี้พาพี่สาวมาเที่ยวฮานอยนะครับ
ตั้งชื่อให้กูม่วนเนาะ
พี่สาวแสนสวยตอนสมัยเป็นสาว ตอนนี้ แก่แล้ว
เขาเรียกอย่างเนี้ยที่มือที่เติมลมรถเหรอ
ชาร์จชาร์จไฟฟ้า
มันชาร์จไฟฟ้าของ รถ VinFast นั่นเลยครับ
รถไฟฟ้า
เออดีจังเลยเนาะ
เหรอ ได้เสียตังค์ไหม
จ่ายตังค์สิ
มันจ่ายรายเดือนอยู่แล้วครับ
อ๋อ ทันสมัยเขา
แต่มันถูกกว่าน้ำมันประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
เขารวยกว่าประเทศเราเลยนะเนี่ย
เพราะว่ารถรถไฟฟ้าของ VinFast เนี่ยเขาขายรถแต่ว่าไม่ขายแบตเตอรี่
อ๋อ
ให้เช่าแบตเตอรี่
เออ เขาก็หัวดีกว่าเราใช่ไหม
แต่ว่าในเมืองหลวงของเรากรุงเทพก็ยังไม่สะอาดสะอ้านเท่า
โอ้มีคนมาอยู่หรือยังเนี่ยคุณต้น
มี มีร่างแล้วนะ
มีคนมาอยู่บ้านแถวนี้หรือยัง
มีบ้าง
มีมีบ้างนะครับ
เขาขายแพงไหมเนี่ยเนาะ
เป็นเมืองใหม่ครับ
แพง หลังหนึ่งเนี่ยประมาณสิบห้าล้านยี่สิบล้านบาท
เห็นไหม บอกถูกแล้ว สิซื้อให้แม่ใหญ่น้อยจักหลัง หลังละสิบห้าล้านบ่
ตายแล้วมีหน่อยไม่อยู่เลย
ต้นเขาจองไว้สองสับหลังนะอยู่ในเนี้ย
โอ้โห ผมมันกำลังจะเก็บเงินจนกว่าที่จะเลิกงานเนี่ยจะมันจะได้ไหมอะสัก ตารางเมตรหนึ่งไหมอยู่แถวนี้
ได้ได้
ก็บอกกันไว้ไงแซวๆกันนะเดี๋ยวซื้อสักตารางเมตรหนึ่งแล้วก็ตอนตายอย่าฝังยืน
ใช่ไหม เออ
จะได้อยู่กับสมบัติไง
พูดเนา
เออ
เออเอาสิ
ะ พูดเนาะ
ไกด์ของเราพูดจาสนุกสนานมาก
สนานจังเลย
อืมบ้านดูอืมโอ้สิบห้าล้าน
ต้องมีคนมาอยู่มันก็น่าอยู่ ไม่มีคนอยู่ก็ไม่น่าอยู่
อืม
เดี๋ยวในอนาคตเขาจะยกย้ายโรงเรียนมหาลัยอะไรต่างๆออกมาเดี๋ยวมันก็มาเองเลยครับ
ใช่ถูกต้องครับ ต้องทำย้ายมาทีละอย่าง แล้วมันจะมาตามมาเอง
ขยายตัวเมืองแล้วก็ในตัวเมืองเขาจะต้องเคลียร์พื้นที่จะทำบางอย่างเป็นสาธารณะนะครับพวกสวน
สร้าง
สาธารณะอะไรต่างๆนะ
สร้างงามงามเนาะกินมา
บ้านบ่แม่นน้อยๆเด้นี่เนาะ
เจ้าสร้างงามงาม
บ้านบักใหญ่
อืม ก็เฮาอีกสะอาดสะอาด ต้นไม้ ต้นไม้
ร่มรื่นจังเลยเนาะ
ไม่มีแดดนะ
อากาศได้ดี
ใช่
<laughs> วันนี้เราได้อากาศด้วย
อ๋อเห็นตะวันเลยวันนี้
ลม
เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งของฮานอยนะครับ วันนี้เราพานั่งรถชมเมืองฮานอย เป็นเมืองใหม่นะครับ สวยงาม โอ้ ขายของให้ อั่น คนงานเป็นตาขายดีแท้เนาะ โยมยามเป็นตารวยแท้นะ
พวกรถมาส่งลูกค้าอยู่นี้เขาจะเข้าไว้นั่งพักไงรอ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นบ้านพักของโรงคนงานแล้วก็อยู่ฝั่งนู้นจะเป็นบ้านของชาวบ้านทั่วไปอยู่แล้ว
อืม อุ๊ย งามหรูหราครับ มา ๆ ๆ มาเที่ยวเด้อปีหน้า
มื้อแลงสิงามค่ะเดี๋ยวเราเปิดไฟเนาะ
เนี่ย
ผมชอบอย่างหนึ่งคือ บ้านเมืองเขาไม่หวงไฟ ไม่ ก็คือตอนคืนปุ๊บ มันจะไปดูตื่นตาตื่นใจ
ไป
ไฟติดไฟสวยงามครับ
ไป คุณแบบนี่บนต้นไม้ก็เยอะ
เมืองท่องเที่ยวมันเป็นจั่งซี้แหละเนาะสีสัน
อ่าผู้หญิงหักไม่ได้
เมืองท่องเที่ยวมันต้อง ไม่ประหยัด ครับทักทายสบายดี เดี๋ยวไปอีก เขาสั่งแบบ แบบเล่นแบบยุโรปกับ
เยอะไหมครับ
วันนี้เขาจะไปอย่างเฮ้ย
โอ้ ฮันพวก
ยังไม่รู้เมื่อ
Ờ, bên tay ờ, trái nhà mình là khu ờ, làng xã đang xã thành làng Sake, khu Nhật Bản ạ.
กี้เมื่อกี้ญี่ปุ่น
Ờ, dự kiến là một tháng nữa là sẽ hoàn ờ, vào hoạt động ạ.
เออ เขา ฟังดินกันระยงระยาง
ระยงระยาง แน่นอนเนี่ยเขา
Và bên ờ, xung quanh ờ, làng Sake này thì họ sẽ trồng một dàn hoa cây anh đào.
บ้าน เมือง ไทยเห็นทั้งทีเนาะคือยุโรปเลย อ่ะ เหมือน ประเทศ
เขาสิ
สวิตเซอร์ แลนด์เหมือน
Và hiện tại cây anh đào đang nhú mầm nên là họ sẽ cho một ờ,
เจอ เจอ
là dàn hoa
ขยะ
คือประเทศ นอกเนาะ
hoa bất tử
สายไฟ
ờ, màu hồng phai rất là đẹp ạ.
ทางซ้ายมือนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านสเกของญี่ปุ่นนะครับ
แบบนั้นจังบ่ทันได้ฝัง สายไฟเก่าเนาะ
หมู่บ้านสกีของญี่ปุ่นอันนี้สร้างเลียนแบบญี่ปุ่นใช่ไหมครับบุ๊กสุดยอด
นะ นั่นแหละครับผม เดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนน่ะจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมฮ
ตอนนี้เขายังไม่ได้ให้เข้าไป
ึ ตอนนี้เราจะไปตรงไปไหนนะตอนนี้
อ่าเราจะไปทางอิตาลี
อ๋อ ตอนนี้จะไปอิตาลีนะครับแม่น้ำเซนอิตาลีนะครับ
แม่น้ำเซน
เขาสร้างเมืองใหม่ขึ้นมาน่าอยู่มาก โอ้โห ผมจะย้ายมาอยู่เป็นคนอันดับต้นๆเลยแหละถ้าผมอยู่ประเทศนี้
เชิญเลยครับเชิญเลยครับซื้อได้นะเราคนต่างประเทศมีสิทธิ์ซื้ออยู่นะครับ
ข่อยสิไปยามมื้อเจ้าดอกของหัวมื้อเจ้าบ่มีเงินมาหาข่อยอยู่ข่อยสิไปยามมื้อเจ้าเอง เออ
Còn ờ, bên tay ờ, trái của em là khu Chà Là, khu xây dựng đầu tiên của Vinhomes Park hai.
แล้วบ่เสร็จแล้ว แล้วบ่เสร็จแล้ว พี่ไอ้เนี่ยเจ้าอยู่เป็น แล้วจริงๆถูกพี่ไอ้คันเจ้าดู
Còn bên tay ờ, à, bên, bên tay phải, còn bên tay trái là khu ờ,
ผิดนะเจ้าจะ เสีย ค่าเสือ ผู้เดียวทันทีเลยตัว นั้น
ờ, biệt thự biệt lập của đảo Ngọc Trai, khu biệt thự ven sông đắc địa nhất của hai Vinhomes Park ạ.
เอ อ พี่ไอ้ข่อยแล้วสลาด
Một căn biệt thự ở đây thấp nhất là ba mươi tỷ một căn ạ, và cao nhất là một trăm hai mươi tỷ một căn ạ.
อยู่ทางซ้ายมือเป็นอ่ามันเป็นบ้านจัดสรรนะครับบ้านจัดสรร
ทักทายสบายดี ขอให้มีความสุขครับทุกคน
ที่เขาสร้างขึ้นมาราคาถูกที่สุดหลังหนึ่งนิ้วเท่าไหร่ไหมครับ
ห้าสิบล้าน
ประมาณห้าสิบล้านบาท
ไม่ซื้อไม่มีเงินแล้วทีนี้
ก็
<laughs>
บ้านจัดสรรนี่แหละสิบ่ได้หมดหลัง
ได้หมดหลังไง
ป้าคนที่ทางสร้างนี่มันรวยมากเลยเนาะ
เร็วป้า
สร้างเมืองทั้งเมืองนะรวยมากๆเลยเนาะ
ล้าน
มันเท่ากับสามหลัง
น่าออนซอนแท้เงินเขาเนี่ยไม่รู้หามาจากไหนเนาะ ไม่โปรยลงมาจากฟ้าให้เราแย่งกันหน่อยเนาะเงินดิ
สิไปขอเกอ้อยแค่เกสิบสามล้านก็น่า
มาซื้อ
ดีก็มันให้บักจำโกมันเนาะ
ผู้ใดกันน่ะ
เอาเกอ้อยมันมันดิสิเกอ้อยเนี่ย
ที่อ้อยได้น่ะ
เกอ้อย
ทนายตั้มไง
ที่ตู่ไอ้แอน
ทนายไง
ทนายตั้มเนาะที่โกงเอาอ่ะน่ะ
อ๋อ
โอเคอ้อยก็เป็น
ฟ้อง
เจ๊อ้อยว่ารวยยังซื้อบ้านได้ได้ถึงสองหลังเลยนี่
Và bên tay phải nhà mình sẽ là đang xây dựng là bệnh viện
เออ
เกอ้อยคนคน
nghỉ dưỡng đạt chuẩn quốc tế năm sao của Vinmec đấy ạ.
คน
Và dự kiến là sang năm là sẽ vào hoạt động ạ.
หลอกไว้ตาโดนแล้วมันเอามาจะมาเห็นมันมาสิมาเสือได้แล้วเกี่ยวได้
ทางขวามือนี้เขากำลังสร้าง
มันบ่มาเห็นมันมา
โรงพยาบาลนะครับ
อ๋อ
แหละ
โรงพยาบาลระดับ
อีกสามสิบกว่าล้าน
นานาชาติเลยนะครับระดับสากล
เออเพิ่นว่าเขาให้คนเสน่หา
อ๋อสุดยอด
ปีหน้าจะเสร็จแล้วครับ ปีหน้าจะเข้ามาใช้งานแล้ว
ก็สิว่าเกอ้อยมักอยู่ตัวเนาะ
bye bye โรงพยาบาลแล้วเจอกันปีหน้านะจ๊ะ
ครับ มี มีหมดเลยทุกอย่างครบวงจร
อ้าสั่งเมืองเมืองหนึ่งเลย
จะสอนเลยเนาะเจ้าปืนดีคักแท้นะ
เป็นตาสะออนไทยเนาะ บ่แม่นมือทีมือเงินเนี่ยเป็นหยังเออ
ผู้ที่ขายที่นี่ก็สิได้เงินหลาย จีน
แต่ปัจจุบันนี้เงินจมก็เยอะอยู่นะครับ เพราะว่ามันเงินมันลงทุนมาอยู่นี่เยอะละ
อืม
คนยังไม่ได้ขยายเข้ามา ยังไม่ได้ซื้อเท่าไหร่
ได้หลาย
คนที่ คนที่มีกำลังทรัพย์นี่ก็ต้องคนระดับบนเนาะ
ครับ
ที่หน้า
ทำเหมือนเนปิดอว์เลยเนาะ
แม่น้ำที่นั่นเลี้ยวน้ำที่นั่นสาว
การจะก็
อ้าโอ้ยมีเด็กน้อยไก่ว่าได้เด่นเนาะ
เหมือนเนปิดอว์ของพม่า
จะวิ่งคิดพ่อร้านเลย
สี่ชั้น
กินพอตลาดหน่อย ว่ามันสิได้มาอยู่เนาะ ยินสาว
จะอยู่หมดไหมนะครับ ถูบ้านเหนื่อยจะตายแล้ว
โอ้ ย เห็นมันสวยงามเฉยๆคุณต้น
ครับ
จริงๆโอ้ยขนาดชั้นเดียวยังไม่ถึงสัก
มีฮอดทะเลสาบหน้าหมู่บ้านเจ้าเห็นบ่นี่ นี่นอนเลย
อยู่ที่นี่เขาเรียกว่าเกาะไข่มุกครับ
อืม เกาะไข่มุก
ชื่อนี้เกาะไข่มุก
หมู่บ้านเกาะไข่มุกพู้นเดะนะ เจ้าได้อยู่น่ะ
โคราช
แกสมาเบิ่งขนาดนั้นแพงเอ้ย
ทำแบบนี้เจ้าก็เอาไปคนละชั้น
ติดลิฟต์ด้วยใช่ไหม
ทำแนวราบดีกว่า
ทักทายสบายดี สวัสดีครับ
ไป กอไผ่ก็มี
เวียดนามต้องมันตำนานของเวียดนามก็เติบโตจากหมู่บ้าน แล้วก็ต้นไผ่เนี่ยขาดไม่ได้
เลิศครับเนาะ
ฟ้า
เริ่มมีผับมีบาร์เลยนะ เห็นไหม ตึกตักตึกตักแสงไฟ
ถนนมันก็กว้างนะ
เฮ็ดแบบมาตรฐานเนาะ
เออ
อืมซากุระปลอม
ฟ้าก็นะ ว่ามามาเขา
เจ้าไปคิดฮอดป่านะยาย
ว่ามันสิเลี้ยงจังได๋ได้สร้างนี่แหมนี่มันก็จำกัดลูกหลานคนอันยากลำบาก
วันนี้เราทัวร์ฮานอยนะครับ เมืองใหม่ของฮานอยสวยงามมาก สะอาดสะอ้านน่า มากๆ ครับ
Đấy, bức tranh ờ, tháng sau sẽ làm làng sake như thế này đấy ạ.